บูชายังไงครับพี่
ค่ะ เส้นละสามสิบบาทมีหกสีหกคำอธิษฐานร้อยแปดสิบค่ะ
เส้นละสามสิบบาท ถ้าเรามีตังร้อยหนึ่งว่ะ
ร้อยหนึ่งคุณเอากี่เส้นก็ได้
ห้าเลย
แล้วแต่เราเลยเราบูชาเนาะ
ค่ะ
หนึ่งร้อยบาท
สามอันเหมือนเดิม
รับสีอะไรสีแดงสีน้ำเงินแล้วก็สีขาว
ค่ะ ขาว อ่ะค่ะ ค่ะ
ปิดกี่โมงครับเนี่ย
ปิดตรงนี้ห้าโมงค่ะ
ไม่มีเมจิกเนาะ อ่ะทีนี้เราเขียนชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะไปเลยไหม
ไปเลย
ฮะเราจะไปเลย
ไปห้อยก่อน
ไปห้อยก่อนใช่ไหม
ได้
ตามพ่อมา ข้างล่างมีอะไรครับพี่ข้างล่างข้างล่างมีอะไร ไม่มีอะไรนี่
ต้องขึ้นข้างบน
มาจากไหนครับเนี่ย
ก็ลงจากข้างบนลงมาอันนี้มันทางลงค่ะ
อ๋อเหรอลงมาจากข้างอ๋อนี่ทางลงใช่ไหม
ใช่ค่ะขึ้นต้องขึ้นทางนู้น
แล้ว หลวงพ่อนี่ต้องขึ้นไปดูยังไงครับเนี่ย
โอ้โห นู่นเลย
อ๋อนู่นเลยใช่ไหม ไปนะ
เนี่ยสะพานกระจกมันอยู่นะคะพี่
ใช่ไหมโอ้นี่ไงสะพานกระจกนานามานานาขอบคุณครับพี่มา เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆเลยฝั่งนี้ก็คือจะเป็นทางลงเขา ลงมาจากเขาดูสภาพอิดโรยกันเชียว นี่จะเป็นจุดเช็คอินนะครับของเขาตะแบกนะครับ ตอนนี้ตอนเย็นเนาะเวลาสี่โมงสี่สิบห้านาทีนะครับอากาศแดดร้อนเปรี้ยงเลย มา เคยมาแล้วใช่ไหมแต่ว่าถ้านานานี่ตัวเล็กๆนานาต้องเดินฝั่งนี้ เดี๋ยวพ่อจะเดินผ่าแดดนานาเดินตรงร่มๆนี่เราจะเดินไปเรื่อยๆเลย ทีนี้เราก็จะเห็นเขาผูกบัวอธิษฐานบนสะพานนะ เยอะแยะไปหมดเลยหลากหลายสีนะ คุณผู้ชมก็ไปคูณเอาก็แล้วกันนะครับสามเส้นหนึ่งร้อยบาท นานาก็นับเส้นดูว่า
แต่ว่า
เท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยเท่าไหร่ทั้งหมดเนี่ยถ้าเยอะๆเนี่ย
มีล้านหมื่นอ่ะ
<laughs> เป็นล้านหมื่นใช่ไหม อ่านี่
เฮ้ยไม่ใช่มีล้านแสน
มาจากไหนมาจากไหนเนี่ย
ไม่รู้
มาจากประเทศไหน
ไม่รู้
ไม่รู้โอ้ยตายแล้ว <laughs>
นั่นไงสะพาน
เราจะเอาไปผูกข้างบนนู่นเลยสูงๆเลย ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้คุณผู้ชมอยู่กับช่องเสือหลงตลาดนะครับวันนี้พาคุณผู้ชมนะครับมาวัดเขาตะแบกนะครับวันนี้วันที่สิบเจ็ดนะครับเป็นวันอาทิตย์นะฮะ คนไม่ค่อยจะเยอะเพราะอะไรรู้ไหมนะครับเพราะว่าวันนี้อากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะครับอยู่ที่ประมาณสามสิบหกองศาเซลเซียสนะครับร้อนมากนะครับก็คือถ้าเรามาในช่วงกลางวันเนี่ยผิวของคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะ ไม่ได้นะครับ มาเดี๋ยวเราไป ดูกันเนาะ อ่ะนานาส่องฝั่งนู้นลูกเห็นไหมฝั่งทางนู้นนี่จะเป็นสะพาน จะเป็นทางเดินลงนะฝั่งทางนู้นอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่แล้วก็ข้างบนนั้นจะเป็นสกายวอล์กก็คือเป็นสะพานกระจก เป็นสะพานกระจกที่ยาวที่สุดในจังหวัดชลบุรี นี่ วันนี้เราก็เตรียมพร้อมเนาะกับรองเท้าเน่าๆของเรานี่แหละ ตอนนี้มันเดือน เอ่อมีนาคมเนาะ เดือนมีนาคมเนี่ยสภาพป่าจะเป็นแบบนี้แหละนะ โอ้ยเราจะขึ้นไหวไหมเนี่ย มาจากบอวินเหรอมากันกี่คนเนาะ
หลายคนอยู่
มากันหลายคนเลยเหรอ เดี๋ยวเราจะเอาโบไปผูกนู่นเลยยอด ยอดเขาเลย สูงมากแล้วก็ค่อนข้างที่จะชันครับ คือเราลืมเอาน้ำมาเนาะเราจะต้องไปซื้อน้ำอยู่ข้างบน คือทางค่อนข้างที่จะ เป็นแบบเนินๆนะครับ ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงนะครับ จะไต่ระดับนะครับไปตามรอบเขาไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เราก็จะ ต้องไปให้ถึงจุดหมายนะครับ นี่ครับก็จะ ได้แบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ โบหรือว่าริบบิ้นเนาะ น้องครับไม่ใช่เขาลงฝั่งนู้นหรอหรือทำไมลงฝั่งนี้
ไม่ปกติเขาจะลงทางกระจกแต่ว่าไม่มีเงินสดไงต้อง
อะไร อะไร
ใช่
โอ้ยโอ้ตากล้องขึ้นไป โอ้ย โอ้ยไหวไหมตากล้อง นี่ครับ ขึ้นแบบนี้เลย ไป เดี๋ยวเราไปต่อครับตอนนี้เรา ยังไม่ถึงครึ่งทางนะ ครับสำหรับคุณผู้ชมที่ จะมาเที่ยวที่นี่นะครับก็เตรียมน้ำเนาะเตรียมร่างกายให้พร้อมนะครับเพื่อที่จะเดินขึ้นเขาไปเดี๋ยวผมพาขึ้นไปครับคุณผู้ชม
พ่อถ้ามันมีรถพ่อขึ้นมาได้ตั้งแต่แล้ว
ถึงแล้วอ้วน ไป ไม่วิ่งไม่วิ่งเดี๋ยวล้มเดี๋ยวกิ้งลงไปเอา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  <laughs> เดี๋ยวเราจะไปตรงสะพานกระจกนะครับคุณผู้ชม
ซื้อบัตรตรงนี้จ้ะรีบด้วยนะคะซื้อบัตรแล้วต้องเข้าเดี๋ยวนี้เลยนะคะเพราะว่า
จ้ะ อะไรนะฮะ ซื้อบัตร จะปิดแล้ว
เราจะปิดห้าโมงครึ่งจ้ะ
ห้าโมงครึ่งอ่า
นะคะ
รับโอนไหมครับเนี่ยรับสแกนไหม
ไม่รับโอนครับตรงนี้
นั่นไง ครับตอนนี้ ก็จะเป็นสะพานกระจกนะครับ หรือเขาเรียกว่าสกายวอล์กนะฮะ ก็ถ้าข้ามไปตรงสะพานกระจกนะครับ ก็จะเห็นหลวงพ่อโสธรนะครับ ก็คือไปไหว้หลวงพ่อโสธร องค์ใหญ่นะฮะอยู่ฝั่งนู้นเลยนะครับ เราถ่ายให้สวยๆเหมือนชาวบ้านไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะ ก็จะดิบๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นบัตรเนาะบัตรข้ามสะพานกระจก สวมขาเลยมาเดี๋ยวพ่อสวมให้ถอดสวมเลย เดี๋ยวพ่อสวมให้
ไปยางกิน พวิทพวิทไม่ต้องไปเดินไปเดินมาแล้วตรงนี้ก็มีบันได
หือ <laughs> ขึ้นไปไหมล่ะ
ไม่อะ
มา แบบนี้เข้าไป นี่ ครับตอนนี้เราอยู่บนสะพานกระจกนะครับคุณผู้ชม ก็ว้ายความเสียวมันก็เสียวๆอยู่นะเป็นแบบนี้ เย้ย
นั่น
นี่ครับ แต่เราขี้โกงนะเราเราไม่อะไรนะ เราไม่เดินบนกระจก <laughs> เราเดินบนกับขอบตรงนี้ขอบสะพาน นี่ครับ นี่จะเป็นบรรยากาศรอบๆนะครับผม ยังไงก็เสียวอะ
พ่อระวังโทรศัพท์ตก
อืม
อุ้ยไปรถด้วย
แล้วก็อย่ามองเลย นี่ครับ เขาให้มาเดินสะพานกระจกแต่เราไม่กล้าเดินอ่าคุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่อ่าสกายวอล์กนะครับที่ วัดเขาตะแบกนะครับตอนนี้เวลาห้าโมงสามสิบเอ็ดนาทีนะครับแดดอ่อนๆกำลังดีๆนะครับ ก็น่าจะเป็นรอบสุดท้ายของวันนี้นะครับ รู้สึกว่าถ้าเรามองลงไปข้างล่างนี่เราจะเสียวมากเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นการเดินตรงนี้เนี่ยเราอย่ามองลงไปข้างล่างนะครับ
มาแถวนี้แล้ว
สวมเข้าไป ปึ๊บแล้วก็เอานี้เอานี้ เอานี้เอาใส่เข้าไปแล้วก็เอานี้ไขว้มาตรงนี้
เนี่ย
อ่าฮะ มานี้ มานี้เสียบเข้านี้ ดึง นี่ครับ ฉีกออกจากกันซ้ายขวาพร้อมๆกันเออนั่นแหละ
แล้วก็
อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งทำเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งปล่องรูตรงกลางเออสอดเข้าไป นี่แหละครับวิชาลูกเสือ มันจะสอนเด็กว่า ให้เด็ก หัดผูกนู่นผูกนี่ผูกเงื่อนต่างๆถ้าไม่เรียนวิชาลูกเสือก็จะผูกอะไรไม่เป็นเลย
ไม่ได้เรียน
แม้แต่เชือกรองเท้าตัวเองเนาะ
ฮะแล้วก็ยืด
เอ้ยผูกยังไง ซ้ายขวา ยกอย่างนี้ ไป ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่ใต้ฐานหลวงพ่อโสธรนะครับคุณผู้ชมที่ มานะครับ ครั้งก่อนๆนี้ยังไม่มีเนาะตอนนี้ก็คือเขาสร้างเสร็จแล้วนะครับ ก็เกิดจากแรงศรัทธาเนาะแรงศรัทธาของ ประชาชนเรานี่แหละนะครับ ผู้ที่มีจิตศรัทธานะครับก็บริจาคกันแล้วก็มาเที่ยวกันนะครับ ก็สำเร็จเนาะนะครับ คือใหญ่มากนะครับ สำเร็จทำอะไรก็ให้สำเร็จเนาะนะครับเหมือนที่วัดเขาตะแบก นะ ช่วงที่เรามาเนี่ยเขากำลังสร้างฐานสร้างอะไรอยู่เนาะนะครับ อันนี้เครื่องอะไรทุกคน บอกหน่อยได้ไหม น่าจะเป็นเครื่องชมวิวเนาะ
สีขาว
นี่จะเป็นด้านหน้านะครับขององค์หลวงพ่อโสธรนะครับ ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับตอนนี้กำลังแต่งสีอยู่นะครับ เดี๋ยวนั้นเราสงสัยว่าไอ้ตัวนี้มันเครื่องอะไรเนาะ ไหนเราลองหยอดเหรียญดูเนาะสิบบาท เอ้าเสร็จแล้ว ส่องสิ นี่ไง เอาตาส่องเข้าไปดู เห็นอะไร
ไม่เห็นอะไรเลย
<laughs> ถามจริง
ทำไมมืดจังเลย
นี่ไงมันซูมเข้าซูมออก
ทำไมเขาผูกแบบเนี้ย อ้าว เพราะอะไรไม่เคยมี
โอเคเราถึงแล้วเราลงมา ในจุดล่างสุด ของ พื้นที่แล้ว
หนูต้องไปเอา
<laughs> ใช่หนูต้องไปเอาลูก <laughs> ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เรา ลงมานะครับจากเขาตะแบกเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เป็น ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับของเสือหลงตลาดนะครับวันนี้เราก็ มาอัปเดตนะครับแต่ก็ไม่ได้อัปเดตจนแบบดีมากมายขนาดนั้นนะครับแล้วก็ไม่ได้แต่งสีไม่ได้อะไรเนาะก็ตามคุณภาพกล้องนั่นแหละนะครับคุณผู้ชมถ้าถูกใจนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยกันแล้วกันนะครับที่นี่วัดเขาตะแบกนะครับขอบคุณครับ